แปลงใหญ่สับปะรดตำบลหนองปลาปาก อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย มีพื้นที่ปลูกสับปะรดทั้งหมด แปดร้อยเจ็ดสิบสาม ไร่ มีจำนวนสมาชิก หกสิบแปด ราย อยู่ในพื้นที่ตำบลหนองปลาปาก ตำบลพระพุทธบาท และตำบลบ้านหม้อ โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำนักงานเกษตรอำเภอศรีเชียงใหม่ ได้เข้ามาส่งเสริมให้เกษตรกรรวมกลุ่มทำการเกษตร เพื่อจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชน และจัดตั้งเป็นแปลงใหญ่สับปะรดตำบลหนองปลาปาก และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับสนับสนุนงบประมาณจากโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด การจำหน่ายสับปะรดนอกจากจำหน่ายแบบผลสดแล้ว ก็ได้นำสับปะรดมาแปรรูปเป็นสินค้าหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็น คุกกี้สับปะรด น้ำสับปะรด สับปะรดกวน สบู่ก้อน สบู่เหลว และน้ำยาล้างจาน โดยกลุ่มแปลงใหญ่สับปะรดตำบลหนองปลาปาก ได้มีการสร้างภาพลักษณ์และอัตลักษณ์ให้กับสินค้าแปลงใหญ่คือ การใส่ใจในบรรจุภัณฑ์ที่บ่งบอกถึงความเป็นสับปะรดศรีเชียงใหม่ เช่น ตราสินค้าและรูปทรงของสินค้าต่างๆ ที่บ่งบอกถึงความเป็นสับปะรดอย่างชัดเจน นอกจากตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์แล้ว สับปะรดศรีเชียงใหม่มีภาพลักษณ์ในตัวเองคือ มีผลทรงรี ร่องตาตื้น ก้านสั้น เปลือกบาง เนื้อสับปะรดมีเส้นใยละเอียดและมีสีเหลืองเข้ม หรือสีน้ำผึ้ง มีกลิ่นหอม รสชาติหวานฉ่ำ รับประทานแล้วไม่กัดลิ้น และล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สับปะรดศรีเชียงใหม่ ได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ จากกรมทรัพย์สินทางปัญญา ส่งผลให้ผลผลิตทางการเกษตรและสินค้าที่แปรรูป มีมูลค่าที่สูงขึ้น มีมาตรฐาน และสร้างความเชื่อมั่นให้กับสินค้ามากขึ้น